โจมตีในขณะที่ฮิต teleport เบจิต้าต่อยโบทาโมะต่อไป แต่เขาไม่ได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตาม เมื่อโบทาโมะโจมตี เบจิต้าพยายามขว้างเขา โดยจดจำความสามารถของโบทาโมะจากการเผชิญหน้าครั้งล่าสุด โบทาโมะจำได้ว่าโกคูขว้างเขาแบบเดียวกัน จึงหยุดตัวเอง แต่เบจิต้าจับแขนของเขาไว้ด้วยกัน และผูกเอาไว้ เตรียมเหวี่ยงออกไปนอกเวที แชมป้าร้องให้คนมาช่วยโบทาโมะส่วนออต้ามาเจนต้าต่อยเบจิต้าไปด้านข้าง เมื่อโบทาโมะเป็นอิสระ โบทาโมะและมาเกต้าเตรียมจะกระโดดใส่เบจิต้า แต่เบจิต้ากลับแสยะยิ้ม ดีอุมพยายามโจมตีคุริลิน แต่โกฮังตอบโต้การโจมตี เราไม่จำเป็นต้องออกแรงมากเกินไป พิกโกโลถอดเสื้อคลุมถ่วงน้ำหนักออก ส่วนคุริลินแม้ว่าบิลุสจะบอกให้เขาวิ่งหนี แต่ก็ใช้ Destructo Disc Triple Blade ตัดปีกของดีอุม และมันก็ถูกพลังคลื่นเต่า Max Power ของผู้เฒ่าเต่ากระแทกจนกระเด็นออกไป